สายต่อไป สายต่อไปคือ mage ค่ะ
Mage
mage คืออะไร mage คือพวกใช้เวทอ่ะ
ตอนแรกนึกว่านึกว่า maid เป็นแบบพวกแม่บ้านอะไรเงี้ย
อ่ะไม่ใช่อันนี้
เมจิ
mage ไม่ใช่
สายเมจิก
Mage
mage
ปะ
mage
อ่า
อ่า
<laughs> ก็คือ mage อันนี้สาย magic ถูกต้อง
อืมอืม
เออ
ค่ะใช้ใช้พลังเวทอะไรต่างๆที่เรามีในระยะไกลไปทำลายจังหวะของคนอื่นเขา
อืม
อืม
อืมประมาณนี้ค่ะ sup คนอื่นนิดนึงแต่ไม่ถึงขั้น
อ่า
support เยอะมากแต่ว่าก็ไปทำลายจังหวะของทีมตรงข้าม
คือพวกนี้ไม่ใช่แบบว่าถ้าเจอตัวต่อตัวเนี่ยจะสู้ไม่ได้เพราะไม่ได้แข็งแรง
อ่า ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีกำลังทางกายเยอะๆแต่แบบมีพลังเวทมนต์
ถูก ใช่
ปิ๊งแวบปิ๊งแวบได้
อ่าถูกต้องแวบว้าไปทางนู้นว้าไปทางนี้อย่างเงี้ย
อ่า เออแล้วปล่อยแบบเวทมนต์นู่นนี่นั้นได้
ใช่ทำคนนู้นคนนี้ว้าไปด้วยอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
อ่า
คนแบบเนี้ยจะมีจะเป็นคนที่มีความซาบซึ้ง ชื่นบานชื่นใจกับสิ่งอะไรที่มันรู้สึกแบบรู้สึกพอเราชอบมันจะมีความ express ที่มัน over
โอ้อืม
นึกออกไหมรู้สึกว่าแบบมันโอ้โหมันเท่มันเวลาแบบปล่อยพลังเวทมนต์ได้มันรู้สึกแบบ
โอ้สุดยอดเลย
โอ้ แค่นี้ก็ฟินแล้ว
เออ
อะไรประมาณเนี้ย
อ่า
ยิ่งแบบพลังสูงแล้วจะแบบโอ้โหเป็นไงล่ะเนี่ยสู้กันแทบตายเนี่ยเรายิงทีเดียวก็เรียบร้อย
อ่ะถูกต้อง เขาเรียกว่า last ค่ะ
ฟินนะอ่าเพราะไอ้
อ่า พี่ป๊อกเลย
เออไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกที่พวกนี้เขาจะมีความซาบซึ้งซึมซาบกับสิ่งใดๆก็ตามเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าคนอื่นจะเป็นแนวแบบคนชอบศิลปะชอบ art ชอบดนตรีชอบอะไรพวกเนี้ย
อื มเห็นไหมตรงเลย
ก็จะเป็นสไตล์นี้
ใช่ใช่
อ่าคนนี้คนพวกนี้เวลาไปเจอใครที่รู้สึกว่าฉันชอบเออเจอศิลปินเจอพระครูบาอาจารย์เนี่ยเขาจะมีความศรัทธาแบบขั้นสุด
อืม อ
มองว่าเป็นไอดอล
ืม อืม
อืม
แล้วเขาอยากจะเอา เอาเป็นตัวอย่างหรือบางทีก็ติดสอยห้อยตามคือขอให้ได้มองขอให้ได้เจอขอให้ได้สัมผัสพอแล้ว
อืม อืม
ก็จะเป็นสไตล์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอย่างเขาจะหลุดหลงไปในโลกของเขาโลกที่เขาแบบจินตนาการเขาสร้างขึ้นมาเอง
อืม อืม
จริงๆแล้วมันก็คือต้องดึงมาเขาเรียกว่าก็คือการดึงในการใช้สติเหมือนเดิมแหละแต่มันละเอียดกว่าเดิมว่าใช้สติเฉยๆเนี่ยไม่ได้
เหมือนเดิมอืม อ
เอ่อืไอคนคนที่เป็นแบบแนว
ม
fighter เนี่ยยังสามารถอ่ะดึงไปช่วยทำงานดึงไปล้างจานเนี่ยพอไหวแต่คนที่มีความซาบซึ้งหรือยึดติดในครูบาอาจารย์มากๆเนี่ยไม่ไหว
อืม
อืม
ดึงไปล้างจานมันก็จะล้างจานแล้วยังขอเห็นครูบาอาจารย์อยู่ดีกวาดไปบอกให้ไปทำความสะอาดบ้านก็ไปกวาดลานวัดอยู่ดี
อ่ะ อ่ะ
เออคือแทนที่จะมากวาดที่บ้านตัวเองอะไม่ขอให้ฉันได้เห็นครูบาอาจารย์ขอให้ฉันเห็นไอดอลก็พอเพราะนั้นมันมีความละเอียดกว่าการใช้สติธรรมดาเขาเรียกว่าต้องใช้อนุสติ
อืม
อืมก็คือต้องจริงๆต้องดูว่าจริงๆอะไรที่สามารถดึงให้เขากลับมาสู่กับตัวเองได้แล้วมันมีความละเอียดนิดนึงซึ่งสาย magic เนี่ยสาย merge เนี่ย ในพุทธกาล
ก็
เซิร์ฟเวอร์สมัยพุทธกาลเนี่ยเป็นไง
เออ
อ่าค่ะ
ก็ก็มีพราหมณ์คนหนึ่งเนาะก็อยู่ตระกูลของพราหมณ์แหละ
อืม
เรียนไตรเพทจบไตรเพทไตรเพทมีวิชาหนึ่งเรียกว่าดูลักษณะของบุคคลซึ่งเป็นมหาบุรุษ
ดูโหงวเฮ้งอ่ะ
นะครับ โง่อ่าโง่เฮงใช่แล้วก็ไปเจอพระเจ้าเนี่ย ห้อมล้อมไปด้วยหมู่ภิกษุนะครับห้าร้อยรูปนะครับแล้วก็ดูแล้วดู สวดทรงหน้าตาบุคลิกแล้วก็ผิวพรรณทุกสิ่งทุกอย่างต้องตามมหาบุรุษทั้งสามสิบสองประการเลยแล้วก็เกิดศรัทธาคราวนี้ พอเกิดศรัทธาปุ๊บก็ขอไปอุปสมบท กับพระพุทธเจ้านะครับพอเข้าไปอุปสมบทเสร็จปุ๊บเนี่ยก็วันๆไม่ต้องทำอะไรเลย จ้องแต่ พระพักตร์ของพระศาสดา
อืม
จ้องอยู่อย่างนั้นจ้องอยู่จ้องแล้วคือเหมือนกับว่าเป็นคนรักสวยรักงามอยากจะอยากจะเป็นแบบเนี้ยนะครับดูไปดูดูพระเจ้าก็รู้อยู่นะว่า พราหมณ์คนเนี้ยไอ้พระรูปเนี้ย ดูแล้วก็ดูไปเรื่อยๆดูจนแบบว่า ญาณของพระรูปเนี้ยแก่กล้า นะครับแล้วก็ ก็พูดกับว่าพูดกับพระรูปนี้ว่าพระเจ้าพูดกับพระนะครับว่าท่านได้ประโยชน์อะไร
ทันไหมทันไหม ทันไหมเอา
ทันทัน
ท่านท่านดูเราเนี่ยท่านดูเราท่านได้อะไรพระเจ้าถามเนาะได้ประโยชน์อะไรจากการดูเราเนี่ยนะ
อืม
ถ้าเกิด พระเจ้าก็เลยบอกว่าดูก่อนบักกะลีนะครับผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม อ่าพอพูดแค่นี้แหละนะครับ ก็พระเจ้าก็เลยขับไล่พระวักกะลิทรงก็เลยทรงขับไล่พระวักกะลิไป
อืม
พระวักกะลิก็เลยเกิดความสังเวชนะครับสังเวชจนจะฆ่าตัวตายนะครับจะกระโดดเขาเขาอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
อืม
นะครับจะฆ่าตัวตายนะครับเกิดความสังเวชพระองค์ก็เลยบอก เขาเรียกว่าอะไร พระองค์ก็เลยทรง ให้พระวักกะลิเนี่ยพิจารณา พิจารณาให้ตัวเองสลดเกิดความสังเวชสังเวชอยู่ตลอดเวลาพระองค์ก็เลยส่งเสียงพระสุรเสียงเนี่ยช่วงจังหวะนั้นน่ะ คือพระวักกะลิเนี่ยมีมีญาณแก่กล้าละ พอด้วยความที่ตัวเองมีความสลดละ
อ่ะพระคนนี้ชื่อพระวักกะลิ
อ่า
อืม
พระวักกะลิเนี่ยมีความศรัทธาในพระพุทธเจ้ามากแต่
อืม
อืม
ศรัทธาในทางนี้คือแบบปลื้มอ่ะเหมือนเราปลื้มดาราแล้วแบบโอ้โหแบบปลื้มพี่ออฟอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ทำไมพี่ออฟหล่อขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคนก็จะไปเฝ้าคอยมองอยากเห็นหน้าขอเห็นลายผมนิดนึงก็ยังดีคือ
อืมอืมอืม อืมอืม
อ่า
ปลื้มปลื้มคนนี้มาก
ขนาดนั้นเลย
ขอไปดูนิดนึงได้กลิ่นโชยๆมานิดนึงก็ดี
อ่า อ่ากิน
อ่าอ่า
พี่ออฟตดก็ว่าหอม
ตุตุอ๋อไม่ใช่
อ่า
อย่างเงี้ยคืออะไรก็ดีไปหมด
อืม
ตอนพอพอพอว่าพระวักกะลิไปบวชอย่างเงี้ยคือจะทำอะไรก็ตามขอให้ได้เห็นน่ะให้เห็น
อืม อืม
อืม
พระพุทธเจ้า
อืม
อืม
รู้สึก
อืม
มันแบบมันแช่มชื่นหัวใจแค่
เออ
อืม
นั้นเลย
เออ
อืม
แล้วมันก็เป็นการยึดติดที่ไม่ดีถูกไหม
อืม
เออ
พระเจ้ารู้ไงรู้ก็เลยถามว่าแบบดูอะไรประมาณว่าดูอะไร
อืม
เออ
อืม
ดูอะไรเพราะดูดูแล้วดูดูเพื่ออะไรเพราะฉะนั้นถ้าใครมาบวชเนี่ย
อืม
ถ้าต้องการเห็นต้องการอยู่กับท่านตลอดก็คือให้เห็นเรื่องคือเข้าใจถึงธรรมธรรม
อืม
อืม
คือธรรมะนั่นคือสิ่งที่เป็นตัวแทนของพระเจ้าแต่ที่เอดูอยู่เนี่ยที่เห็นเป็นก้อนเนี่ย
อืม อืม อืม
มันคือซากศพมันคือสิ่งที่มันเน่าเปื่อยดู
อ่า
อืม
ทำไม
อ่า
อืม
พูดให้มันสะเทือนใจพอพูดสะเทือนใจพวกพระวักกะลิช็อกไง
อืม
อ๋
อืม
มันมันแบบใจกำลังฟ่วงฟูอย่างเงี้ย
อ อ่า
พอพูดแล้วแบบประมาณ โดนด่าโดนด่าว่าดูทำไมอะไรเงี้ย
เออ
เราไปดูซากศพทำไมทำไมไม่ดูธรรมทำไมไม่พิจารณาธรรม
อืม
อ่า
มันก็ใจแฟวเลยใช่ไหม
อืม
พอมันแฟวมากๆมันคือแบบจากที่มันพุ่งอย่างเงี้ย
ดิ่งลง
อืม
คือความไม่ไม่ไม่พอดีไงมันก็ดิ่งพรวดเขาก็น้อยใจหนีไปเลยคำว่าสังเวชนี่คือแบบเศร้าใจเสียใจเป็นซึมเศร้า
อืม อืม ครับ
เป็นซึมเศร้าจะกระโดดโดดสะพานอะไรประมาณนี้
อ่า
ไปแล้วก็เศร้ามากแต่พระเจ้ารู้จังหวะไงรู้ว่าจิตเวลาคนมันพุ่งสุดเนี่ยรู้จักละรู้จักความสูงละ
อืม อืม
พอลงต่ำเนี่ยรู้จักละ
อืม
ท่านก็ไปจังหวะที่รู้พอดีว่าตอนที่กำลังลงต่ำมากๆ
อืม
ไปพูดให้ได้ยินพูดแบบลอยๆอ่ะคือเหมือนแบบเหมือนทำเป็นแบบเดินผ่านแล้วก็พูดขึ้นมาว่าแบบเหมือนเป็นไงสบายดีหรือเปล่าแค่นี้แหละ
อืม
อืม
แค่นี้เลยคือใจที่มันตกแล้วมันก็กลับขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยแสดงว่าท่านยังสนใจเราอยู่
อืม
อ่า
อืม
แค่นั้น
อ่าอ่า
มันก็เกิดการปิ๊งแวบมันก็ปรับใจจากที่เคยสูงเคยเคยต่ำกลับมาอยู่ตรงกลางๆเลยพอดีพอดีเขาก็เลยมีความเข้าใจว่าอ๋อสูงไปไม่ดีอ๋อต่ำไปไม่ใช่
อืม อืม อืม
นั้นก็จะไม่ได้ยึดติดกับการสูงหรือต่ำไปคือยึดติดกับคือเข้าใจแล้วก็อยู่ในความพอดีพอดี ไม่ฟุ้งซ่านไม่ซาบซ่านไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความพอดีก็เกิดเกิดความสบายก็เลยบรรลุเป็นพระอรหันต์
อืม อืมอืม อืม
อืม
อ๋อ
เบอร์นั้น
อืม
อืม
ถูกไหมอ่าอันนี้คือลักษณะของคนที่มีความศรัทธาสูงปี๊ด
ครับ
อ่าฮะ
เออหลงไอดอลขั้นสุด
อืม
ประมาณนี้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะอยู่กับไอดอลการที่อยู่ไอดอลเราก็ต้องใช้ความนี้แหละการที่เราปกติเราซาบซ่านซาบซึ้งมากๆอย่างเงี้ยให้มีอนุสติอยู่กับเราให้พิจารณาเห็นว่าเวลาใจเรามันขึ้นสูงเป็นยังไงเวลาใจเราตกต่ำเป็นยังไงใจที่มันสบายสบายคืออะไร
อืม
เออเราก็จะเข้าใจว่าใจที่มันสบายสบายไม่ได้ยึดสูงไม่ได้ยึดต่ำไม่ได้มีทางซ้ายทางขวาก็คือความพอดีความตรงกลางอ่ะ
อืม
ได้ยินเนาะเออก็คือไม่ไม่ตึงไปไม่หย่อนไปอ่ะสบายสบายพอดีพอดีอยู่ในหนทางที่ไม่ยึดติดกับตัวบุคคล
อืม อืม อืม
อืม
เนี่ยแหละคือการที่อยู่กับคนที่มีความศรัทธาหรือ belief แบบสูงๆอืม
อืม ค่ะ
ไปต่อ
อืม